สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ของเราค่ะ และวันนี้เด็กๆเนี่ยจะได้เรียนเรื่องใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยได้เรียนในเรื่องของแสงนะคะ ไปจนจบแล้วไม่ว่าจะเป็นแหล่งกำเนิดแสง การเคลื่อนที่ของแสงหรือว่าการป้องกันอันตรายจากแสงนั่นเองค่ะ เราเนี่ยเรียนทั้งสามเรื่องนี้เนี่ยจนครบจบหมดแล้วนั่นเอง วันนี้เด็กๆก็เลยจะได้เรียนในเรื่องใหม่ค่ะเด็กๆคะนั่นก็คือเรื่องของ ดินในท้องถิ่นนั่นเองค่ะอ่าเด็กๆเนี่ยอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าดินเนี่ยของเราในท้องถิ่นของเราเนี่ยเป็นอย่างไรเนาะและวันนี้ค่ะครูโบจะกระซิบบอกเด็กๆนะคะ ว่าเด็กๆเนี่ย จะได้ทำการทดลองด้วยนะ อ่าเด็กๆเนี่ยอยากเรียนแล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าเด็กๆอยากเรียนแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ครูโบมีสองคำถามนะคะเด็กๆคะมาถามเด็กๆคำถามที่หนึ่งก็คือเด็กๆเคยเห็นดินที่ไหนมาบ้างอ่า ไม่ว่าจะเป็นบริเวณบ้านของนักเรียนนะคะ หรือว่าจะเป็นในสวน หรือว่าจะเป็นเออในกระถางต้นไม้ หรือว่าจะเป็นที่โรงเรียนของเราก็มีดินให้เด็กๆได้เห็นด้วยนะ อ่าเห็นไหมคะว่าดินเนี่ยอยู่ใกล้ตัวอยู่รอบๆตัวเรานั่นเอง คำถามที่สองค่ะ ดินเกิดขึ้นมาได้อย่างไร มีเด็กๆคนไหนตอบครูโบได้บ้างว่าดินเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร อ่ะ ถ้าไม่รู้ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ครูโบจะมาพาเด็กๆเนี่ยได้เปิดโลกกว้างได้รู้กันนะคะว่าดินเนี่ยเขาเกิดขึ้นมาได้อย่างไรค่ะ ครูโบมีคลิปวิดีโอนะคะมาให้เด็กๆได้ดูกันด้วย เด็กๆเนี่ยจะต้องตั้งใจดูนะคะ จะได้รู้เนาะว่าเจ้าดินของเราเนี่ยที่เราเหยียบที่เราเล่นกันเนี่ยเขาเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆคะสำหรับเอ่อที่มาที่ไปของดินเนาะว่าเขาเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เด็กๆเนี่ยเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะอ่าอาจจะมีเด็กๆที่เข้าใจแล้วและอาจจะมีเด็กๆที่ยังไม่เข้าใจ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปจากในคลิปกันอีกหนึ่งครั้งนะคะว่าดินเนี่ยเขาเกิดขึ้นมาได้อย่างไรเนาะ อ่ะจากในคลิปวิดีโอค่ะที่ครูโบบอกไปเขาบอกว่าดินเนี่ยเกิดจากซากพืชซากสัตว์แล้วก็หินและแร่นะคะเดี๋ยวเราจะมาเอ่อทบทวนกันทีละฝั่งเนาะเริ่มจากหินและแร่ก่อนนะคะอ่ะนั่นก็คือหินและแร่ค่ะเด็กๆคะในดินจะมีส่วนประกอบของหินและแร่อยู่แล้วเจ้าหินและแร่ค่ะเมื่อเขาอยู่ไปนานๆเขาก็จะเกิดการผุพังนั่นเองค่ะเด็กๆคะถูกย่อยสลายผุพังลงมา กลายเป็นวัตถุต้นกำเนิดดินนั่นเองค่ะหรือที่เรียกกันว่าอนินทรีย์วัตถุนั่นเองค่ะทำไมถึงเรียกเจ้าหินเจ้าแร่ธาตุที่ผุพังนี้เนี่ยว่าอนินทรีย์วัตถุเพราะว่าหินและแร่ค่ะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะเขาเลยเรียกสิ่งนี้ว่าอนินทรีย์วัตถุค่ะเป็นวัตถุต้นกำเนิดของดินเลย อ่ะไม่ใช่มีแค่หินและแร่เท่านั้นค่ะยังมีในส่วนของซากพืชซากสัตว์อีกด้วยนั่นก็คือได้มาจากที่พืชและสัตว์ตายลงนะคะแล้วก็เกิดการย่อยสลายนั่นเองค่ะเด็กๆคะเน่าเปื่อยย่อยสลายกลายมาเป็นฮิวมัสค่ะเด็กๆคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอินทรีย์วัตถุนั่นเองอ่าไอ้เจ้าฮิวมัสหรือว่าอินทรีย์วัตถุเนี่ยค่ะเด็กๆคะจะอยู่ในดินที่มีสีเข้มมากๆค่ะเด็กๆจะสังเกตเห็นได้จากเอ่อร้านขายต้นไม้ที่เขาขายดินนะคะเด็กๆสงสัยไหมว่าทำไมเขาจะต้องขายดินแล้วแล้วทำไมเราจะต้องไปซื้อดินที่ร้านขายต้นไม้ทั้งๆที่เราเนี่ยก็มีดินอยู่แล้วนะคะ ก็เพราะว่าดินที่อยู่ตามบ้านของเราค่ะมันมีฮิวมัสไม่มากพอค่ะเด็กๆคะไม่สามารถเออมันไม่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะเพราะว่าฮิวมัสเนี่ยก็เป็นเอ่อแร่ธาตุที่พืชต้องการนะคะร้านขายต้นไม้เนี่ยเขาก็เลยนำดินค่ะที่มีฮิวมัสเยอะๆเนี่ยมาขายให้กับคนที่ต้องการปลูกพืชนั่นเองค่ะและเราจะสังเกตเห็นได้ว่าดินที่มีฮิวมัสเป็นจำนวนมากค่ะจะมีสีเข้มมากๆสังเกตได้จากร้านเห็นไหมคะดินที่เขาขายจะมีสีดำสนิทเลยแตกต่างจากดินที่อยู่บริเวณบ้านของเรานะคะจะเป็นสีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนแตกต่างกันไปเนาะ อ่ะ แล้วไม่ใช่เกิดจากแค่ซากพืชซากสัตว์หรือว่าดินแล้วก็แร่ธาตุเท่านั้นนะคะ ยังมีในส่วนของ น้ำค่ะ และอากาศอีกด้วยอ่าและเมื่อทั้งหมดนี้ค่ะเด็กๆคะมารวมกันนี่ ทั้งนี่นี่นี่สี่อย่างนี้มารวมกันค่ะเด็กๆคะก็จะ คลุกเคล้าผสมปนเปกันค่ะ จนกลายเป็นดินนั่นเอง เอ๊ะ เด็กๆสงสัยหรือเปล่าคะว่าดินและอากาศเนี่ยทำไมมันถึงเป็นเออแหล่งกำเนิดหรือว่าเป็นส่วนประกอบของดินด้วยอ่าเด็กๆคะ อากาศค่ะ มันอยู่ทุกที่ในโลกของเราเลย ไม่เว้นแม้แต่ดินค่ะ ก็มีอากาศแทรกอยู่ในนั้น และน้ำมีได้อย่างไร เด็กๆสังเกตไหมเวลาฝนตกลงมาหรือว่าเวลาเรารดน้ำต้นไม้ค่ะ เจ้าน้ำนี้ค่ะมันก็จะไหลแทรกซึมเข้าไปอยู่ในดินนั่นเองค่ะอ่ะ เด็กๆคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับแหล่งที่มาที่ไปแหล่งกำเนิดของดิน จริงๆแล้วเนี่ย ดินเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็เกิดเป็นดินเลยเนาะเห็นไหมซับซ้อนเหมือนกันนะกว่าที่จะมาเป็นดินให้เด็กๆเนี่ยได้เล่นได้เหยียบได้จับกันนะคะ อ่าเมื่อเราได้รู้แล้วว่าดินเนี่ยเกิดมาได้อย่างไร เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าส่วนประกอบของดินเนี่ยมีอะไรบ้างอ่าจริงๆแล้วนะคะเราเนี่ยก็ได้พูดกันเปรยๆไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ เพราะว่าเอ่อแหล่งกำเนิดของดินเนี่ยที่มาที่ไปของดินเนี่ยมันก็เป็นส่วนประกอบของดินนั่นแหละค่ะ และส่วนประกอบสำคัญสำคัญของดินเลยมีอยู่สี่ส่วนด้วยกันค่ะเด็กๆค่ะส่วนที่หนึ่งค่ะนั่นก็คือ ซากพืชซากสัตว์นั่นเอง และส่วนที่สองค่ะก็คือน้ำ ส่วนที่สามค่ะคืออากาศ และส่วนที่สี่ก็คือเศษหินและแร่นั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ ซึ่งในนี้นะคะในในดินนี้เนี่ยจะมีทั้งสี่ส่วนนี้เนี่ยอยู่ปนๆกันไปค่ะ มีมากที่สุดเลยนั่นก็คือเจ้า พวกหินพวกแร่ค่ะเด็กๆค่ะรองลงมาก็จะเป็น น้ำและอากาศค่ะมีเท่าๆกันเนาะและสุดท้ายก็คือซากพืชซากสัตว์นั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันดีกว่าเนาะว่าแต่ละส่วนประกอบเนี่ยเขาเป็นอย่างไรมาเริ่มกันที่ซากพืชซากสัตว์กันเลยค่ะซึ่งครูโบบอกแล้วว่าเขาเนี่ยมีอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในดินเนาะ เด็กๆคะซากพืชซากสัตว์ค่ะได้มาได้อย่างไรได้มาจากพืชและสัตว์ค่ะที่ตายและถูก จุลินทรีย์เนี่ยค่ะที่อยู่ในดินเนี่ยทำการย่อยสลายทำให้เขาเน่าเปื่อยนะคะจุลินทรีย์ก็จะเป็นพวกเชื้อราต่างๆนั่นเองค่ะที่จะสามารถย่อยสลายพวกซากพืชซากสัตว์ได้เนาะ ต่อมาค่ะเด็กๆคะจะเป็นในส่วนของน้ำค่ะ ซึ่งมีอยู่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็มาจากน้ำฝนหรือว่าน้ำในดินนะคะ ซึ่งแทรกอยู่ในช่องว่างระหว่างเม็ดดินนั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อมาค่ะเด็กๆเป็นในเรื่องของอากาศค่ะ มีอยู่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีเท่ากับน้ำเลย ครูโบบอกแล้วว่าอากาศค่ะมันอยู่เต็มไปหมดในโลกของเรา เพราะฉะนั้นมันก็แทรกตัวอยู่ในเอ่อระหว่างเม็ดดินที่ในส่วนที่ไม่มีน้ำนะคะ พูดง่ายๆก็คือถ้า ช่องไหนช่องว่างไหนที่มีน้ำอยู่จะไม่มีอากาศ ช่องไหนที่มีอากาศอยู่จะไม่มีน้ำนั่นเองค่ะ มันเลยทำให้ทั้งสองส่วนนี้มีในปริมาณที่เท่าๆกันนั่นเองค่ะ และส่วนสุดท้ายค่ะ ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือในส่วนของหินและแร่นั่นเองค่ะ ซึ่งมีมากถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในดินเลยนะคะ เป็นการสลายตัวค่ะของหินและแร่นะคะ ที่เกิดจากลมฝนและแดดนะคะ หรือว่าจะเป็นกระแสน้ำนั่นเองค่ะ ที่สามารถทำให้เอ่อ หินและแร่ธาตุเนี่ยผุพังลงได้นะคะ อ่ะ เด็กๆคะเป็นยังไงบ้างสำหรับส่วนประกอบของดิน ไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้ยากเลยค่ะ เพราะว่าเขาเกิดมาจากอะไร ดินเกิดมาจากอะไร ส่วนประกอบก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันค่ะเด็กๆคะ เอาล่ะ ถึงเวลาอันน่าตื่นเต้นแล้วนะคะ ที่เด็กๆเนี่ยจะต้องได้รับเอ่องานจากครูโบไปทำที่บ้านนะคะ นั่นก็คือการทดลองนั่นเองค่ะเด็กๆคะ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ ว่าเด็กๆจะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วเมื่อเด็กๆทดลองเสร็จแล้ว เด็กๆเนี่ยจะต้องบันทึกการทดลองและสรุปผลการทดลองออกมาอย่างไงเนาะ อ่ะ มาดูในเรื่องของอุปกรณ์และวิธีการทดลองกันก่อนนะคะ อุปกรณ์เลยค่ะ นั่นก็คือมีดินค่ะเด็กๆคะ แต่ดินนี้เด็กๆจะต้องแบ่งออกเป็นสามกองด้วยกันนะคะ เหมือนกับที่ครูโบเนี่ยแบ่งเอาไว้เห็นไหมกองที่หนึ่ง สอง และสามนั่นเองค่ะ และอุปกรณ์ต่อมานะคะ นั่นก็คือในส่วนของแก้วน้ำค่ะ อุปกรณ์ที่สามนะคะ ก็คือถุงพลาสติก อุปกรณ์ที่สี่ก็คือหนังยางนั่นเองค่ะ โดยที่เด็กๆนะคะ จะต้องทำการทดลองออกเป็นสามส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนที่หนึ่งค่ะ คือส่วนนี้ นี่เลย นี่ค่ะ เด็กๆจะต้องเอาดินกองที่หนึ่งค่ะ มาสังเกตด้วยตาเปล่านะคะ ว่าดินที่เด็กๆสังเกตเนี่ยเขามี เอ่อขนาดของเม็ดดินเป็นแบบไหนเม็ดเล็กเม็ดใหญ่หรือว่าเม็ดขนาดกลางๆนะคะแล้วก็ดูด้วยว่าเป็นเนื้อดินแบบไหนเนื้อดินแบบหยาบหรือว่าเนื้อดินแบบละเอียดนั่นเองค่ะ และในส่วนที่สองค่ะเด็กๆคะเด็กๆจะต้องนำเอาดินกองที่สองค่ะไปใส่ลงในแก้วน้ำนั่นเองค่ะแล้วสังเกตดูว่าเอ่อขณะที่ดินจมลงไปในน้ำเนี่ยมีอะไรนะคะลอยขึ้นมาบ้างและมีอะไรจมลงไปบ้างนะคะเด็กๆจะต้องทำการจดบันทึกเอาไว้นะคะและดินกองสุดท้ายค่ะกองที่สามเด็กๆจะต้องเอ่อนำดินนะคะใส่ถุงพลาสติกแล้วรัดปากถุงให้แน่นสังเกตดูค่ะว่าก่อนที่เด็กๆเนี่ยจะนำดินไปตากแดดเด็กๆเห็นอะไรอ่ะจดเอาไว้นะคะแล้วเมื่อเด็กๆเอาดินไปตากแดดค่ะทิ้งไว้สักระยะหนึ่งเด็กๆเอากลับมาดูค่ะเด็กๆเจออะไรในถุงนะคะนี่เป็นการทดลองที่เด็กๆจะต้องทำนะและเมื่อเด็กๆทดลองเสร็จแล้วค่ะเด็กๆเอามาบันทึกค่ะลงในสมุดวิทยาศาสตร์นะคะโดยเด็กๆเขียนวันที่เสร็จแล้วค่ะให้เรียบร้อยแล้วเขียนหัวข้อว่า บันทึกการทดลองเรื่องดินค่ะเขียนข้อที่หนึ่งเลยค่ะเหมือนกับที่ครูโบนะคะเขียนให้เด็กๆดูว่าดินกองที่ หนึ่งสังเกตด้วยตาเปล่าค่ะขนาดของเม็ดดินมีขนาดเท่าไหร่เล็กกลางใหญ่ลักษณะของดินเป็นแบบไหนหยาบหรือละเอียดค่ะ และเมื่อเด็กๆทำข้อหนึ่งเสร็จแล้วมาต่อกันที่ข้อสองค่ะคือดินกองที่สองค่ะสังเกตโดยการใส่น้ำลงไปนะคะตีตารางให้เรียบร้อยเหมือนกับที่ครูโบทำให้เด็กๆดูเลยแล้วสังเกตดูสิคะว่าขณะดินจมน้ำเนี่ยเด็กๆเห็นอะไรลอยขึ้นมาบ้างแล้วส่วนประกอบในดินที่จมน้ำเนี่ยมีอะไร และส่วนประกอบในดินที่ลอยน้ำเนี่ยมีอะไร อันนี้เป็นเอ่อในส่วนของดินกองที่สองนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆคะเป็นดินกองที่สามค่ะสังเกตโดยการนำดินไปตากแดดนะคะแต่ว่าจะต้องเอาใส่ในถุงพลาสติกแล้วมัดปากถุงให้แน่นก่อนเนาะสังเกตภายในถุงค่ะก่อนนำไปตากแดดเด็กๆเห็นอะไร แล้วเมื่อเด็กๆนำไปตากแดดเสร็จแล้วค่ะสังเกตในถุงซิว่า เจออะไรนะคะหลังจากที่นำไปตากแดดเสร็จแล้วและเมื่อเด็กๆทำบันทึกการทดลองเสร็จแล้วค่ะเด็กๆมาต่อในส่วนของสรุปผลการทดลองนั่นเองค่ะ และเด็กๆก็สรุปเลยว่าจากการทดลองเด็กๆพบว่า ดินมีเอ่อขนาดเท่ามีขนาดเม็ดเท่าไหร่ลักษณะของเม็ดเป็นอย่างไร แล้วจากที่เด็กๆเนี่ยทดลองเอ่อจากสังเกตที่ใส่น้ำหรือว่าตากแดดเนี่ยเด็กๆพบอะไรบ้างนะคะเอ่ออาจเด็กๆบางคนอาจจะพบว่าดินเนี่ยมีส่วนประกอบแบบที่เราเรียนเลยนั่นคือซากพืชซากสัตว์หรือว่าจะเป็นหินเป็นแร่ธาตุนะคะพบน้ำพบเอ่ออากาศนะคะที่อยู่ในดินเหมือนกับที่เราเนี่ยเรียนกันไปในวันนี้เลยหรือถ้าใครพบที่นอกเหนือจากสิ่งที่เราเรียนกันในวันนี้เด็กๆก็เขียนสรุปลงไปได้เลยนะคะจะไม่เหมือนกันแน่นอนเนาะหรือว่าอาจจะมีเหมือนกันก็ได้นะคะการทดลองใครการทดลองมันนะคะอ่ะในคลิปวิดีโอเนี่ยเด็กอาจจะเห็นแบบบันทึกการทดลองไม่ชัดนะคะเดี๋ยวครูโบเนี่ยจะแปะเอาไว้ให้ในกลุ่มไลน์ของเราอีกครั้งเนาะเด็กๆจะได้เห็นได้ชัดเจนขึ้นนะคะว่าเอ่อแบบฟอร์มที่เด็กๆจะต้องบันทึกการทดลองและสรุปผลการทดลองเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ เอาล่ะเด็กๆคะเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะคะก่อนที่เราเนี่ยจะแยกย้ายกันไปนะคะอ่ะเรามาช่วยกันสรุปอีกครั้งดีกว่าค่ะว่าเอ่อเรื่องของดินเนี่ยเขามี แหล่งกำเนิดเกิดมาจากอะไรมีส่วนประกอบอะไรในดินบ้างนะคะอย่างที่หนึ่งเลยค่ะเด็กๆคะดินค่ะเกิดมาจากซากพืชซากสัตว์ค่ะเด็กๆอ่ะ ซากพืชซากสัตว์เนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอินทรีย์วัตถุนั่นเองค่ะและเจ้าซากพืชซากซากสัตว์นะคะที่อยู่ในดินมันก็ได้มาจากการที่ พืชและสัตว์ค่ะตายลงแล้วก็เน่าเปื่อยค่ะถูกย่อยสลายจาก จุลินทรีย์นั่นเองค่ะแล้วก็ทับถมกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจนเป็นแหล่งกำเนิดค่ะ แหล่งกำเนิดธาตุอาหารซึ่งเป็นอาหารของพืชนั่นเองค่ะและที่อยู่ในดินค่ะแร่ธาตุหรือสารอาหารที่อยู่ในดินค่ะเขาเรียกว่าฮิวมัสนั่นเองค่ะดินที่มีฮิวมัสเยอะจะมีสีเข้มดินที่มีฮิวมัสน้อยจะมีสีอ่อนนะคะ มาต่อกันในส่วนของน้ำค่ะในดินก็มีน้ำเช่นกันและน้ำนะคะที่อยู่ในดินเนี่ยได้มาจากน้ำฝนที่ตกลงมาค่ะหรือว่าเออเป็นน้ำที่อยู่ในใต้ดินอยู่แล้วนะคะน้ำเนี่ยจะทำการแทรกตัวค่ะเข้าไปในช่องว่างระหว่างเม็ดดินนั่นเองค่ะเช่นเช่นเดียวกันกับอากาศค่ะเด็กๆค่ะเขาก็จะแทรกตัวค่ะเข้าไปตามช่องว่างระหว่างเม็ดดินเหมือนกันแต่ว่าช่องไหนที่มีน้ำอยู่อากาศจะไม่อยู่นะคะเช่นเดียวกันถ้าช่องไหนมีอากาศอยู่น้ำก็จะไม่อยู่เช่นเดียวกันค่ะ อ่ะ ต่อมาค่ะเด็กๆคะในส่วนของเศษหินและแร่ธาตุหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอนินทรีย์วัตถุนั่นเองค่ะทำไมถึงเรียกอนินทรีย์วัตถุ เพราะว่าเขาไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะคะ จะแตกต่างจากซากพืชซากสัตว์เนอะที่เรียกว่าอินทรีย์วัตถุนั่นเองค่ะอ่ะ หินและแร่ธาตุทำไมถึงกลายมาเป็นดินได้ ก็เกิดจากการสลายตัวของหินและแร่ธาตุนั่นเองค่ะ โดยที่เขาสลายตัวเนี่ย ก็เพราะว่าเกิดจากปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลม ฝน แสงแดด หรือว่ากระแสน้ำนั่นเองค่ะ ทุกอย่างนี้ สี่ ส่วนประกอบนี้นะคะ เขาก็มาคลุกเคล้ากันค่ะเด็กๆคะคลุกเคล้าจนเข้ากันแล้วก็กลายเป็นดินอย่างที่เด็กๆเห็นนั่นเองค่ะอ่าเป็นยังไงคะเด็กๆคะสำหรับเรื่องดินที่เราเรียนกันในวันนี้ เด็กๆ เนี่ยอย่าลืมกลับไปทำการทดลองนะคะ ที่ครูโบมอบหมายให้นะ แล้วบันทึกการทดลองสรุปผลการทดลองให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูโบดูด้วยนะคะ ว่าเด็กๆ เนี่ยได้ทำการทดลองจริงๆนะ เด็กๆ ได้บันทึกการทดลองจริงๆนะ ครูโบเนี่ยรอตรวจเช็คคะแนนให้เด็กๆอยู่นะคะ เอาละสำหรับวันนี้ครูโบก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆคะแล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย